สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ คลิปง่ายๆสบายๆเนาะค่ะเนาะ คลิปแม่บ้าน พามากินกาแฟอยู่นำสวนหลังเรือนเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย หอมค่ะ กาแฟค่ะ กาแฟ กาแฟ กาแฟตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ กับวันหยุดว่างั้นเถอะปะ มื้อนี้ทางเรือนเอื้อยก็เป็นวันเสาร์เด้อค่ะ เป็นวันเสาร์ตอนเช้า อากาศเพิ่นก็ปกติมันเข้าหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะ มันเริ่มเข้าหน้าหนาว อากาศก็แต่ว่ามันเป็น special ค่ะ เมื่อวานนี้บาง บางที่หั้นประมาณ ยี่สิบ ฮอด ยี่สิบห้า องศา มื้อนี้ก็คือกันค่ะ สิมีแดดออก เพิ่นบอก ก็มีเมฆแด่ ก็แดดออกแด่เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอากาศอันครึ้มๆแด่ว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าเป็นอากาศดีอยู่ค่ะสำหรับช่วงนี้เด้อ ก็ถือว่าเป็นอัน special เด้อค่ะ เพราะว่าปกตินี่มันสิบ่เป็นอากาศแบบนี้ ก็ในรอบหลายสิบปีว่างั้นเถอะปะ ถึงดึงมาเป็นอันอากาศดีแบบนี้เทื่อหนึ่ง นั่งข้างนอกก็เป็นอากาศที่ว่าสดชื่นอยู่ค่ะ สดชื่นก็คือ ลมก็บ่ค่อยมีเนาะค่ะ พัดนิดๆหน่อยๆ อากาศดี เอื้อยว่าประมาณสัก ตอนนี้เอื้อยนั่งนี่ประมาณสัก สิบแปดสิบเก้า องศาเอื้อยว่านะ เมื่อกี้นี้เพิ่นแดดออกค่ะ แดดออกเพิ่น แดดออกจักประมาณครึ่งชั่วโมงนี่ล่ะ อันนี้ก็แดดลับไปจักหน่อยเพิ่นก็มาอีกเอื้อยว่าหั้น แต่ว่าบ่มีฝนเพิ่นบอก ก็เป็นถือว่าเป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมานั่งอันต้มกาแฟแล้วเมื่อกี้นี่ค่ะ ก็เลยมาอันถืออันหม้อกาแฟกับถ้วยกาแฟมาค่ะ นั่งอยู่นำสวนกับเอื้อยตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะ คุยกันแด่นะคะ คุยกันแด่บ่คุยก็นั่งจิบกาแฟไปนำกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบางทีก็คุยเยอะก็ บ่มีตะเหลอเนาะเอื้อยว่า บางเทื่อก็เว้าไป อั่น เป็นทั่วทีปและทั่วแดนแม่นบ่คะ <laughs> เพราะเอื้อยเป็นแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่มีเรื่องที่ว่าน่ะเฮ้อ ตื่นเต้นหรือว่า exciting เยอะๆ มันก็บ่มีเป็นบางช่วงซี้ ก็เอาตามสไตล์ที่เราชอบเนาะค่ะเนาะ ก็เอื้อยก็ชอบแบบนี้มานั่งกินอยู่นำสวน อั่น ดื่มกาแฟอยู่นำสวน ถ้าว่ามื้อเหลอช่วงอากาศดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า อั่น มื้อวานกับมื้อนี้สิเป็นอากาศดี จนฮอดวันนั้นมื้ออื่นเพิ่นบอก แล้วหลังจากนั้นอุณหภูมิก็สิค่อยลดๆลง แต่ก็เป็นถือว่ายังเป็นยังบ่หนาวเยอะค่ะ เล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า อั่น บ้านเราว่าเป็นอากาศร้อนเนาะค่ะเนาะ อากาศร้อนแดดออกเปรี้ยงป้างว่างั้นเถอะปะ ตื่นเช้ามานี่ก็พระอาทิตย์ฉายแสงแล้วเนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่ อั่น ห้าโมงครึ่งตอนเช้านี่ก็เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วว่างั้นเถอะปะ มื้อนี้พันลางมื้อก็เป็นมืดหมดมื้อเด้อค่ะ ก็บ่เป็นเต๋อค่ะ เพราะว่าเราก็เอื้อยก็ชินแล้ว ชินที่น่ะ อั่น ปรับตัวปรับสภาพเนาะค่ะเนาะ เพราะมันอยู่มาหลายปีมันก็เลยก็คือบ้านเราว่างั้นเถอะปะ ดื่มกาแฟอุ่นๆก็ช่วยได้ค่ะ กาแฟ กาแฟก็ถ้าผู้หรือบ่ดื่มมันมีคาเฟอีนเนาะค่ะเนาะ ก็ไปดื่มที่ว่าเพิ่น อั่น สกัดบ่มีกาเฟอีนออกก็แล้วแต่ความชอบเด้อค่ะเด้อ ก็บ่ได้เว้ากันเด้อค่ะ ถ้าชอบ อันนี้มันธรรมชาติเนาะค่ะ ธรรมชาติแบบเอย แบบแม่บ้านธรรมดา ดื่มกาแฟอันเนี่ยค่ะแซ่บ หอมชื่นใจ มื้อนี้เอื้อยก็น่าเฮ็ดสวนเอื้อยดอกค่ะ เพราะว่าเอื้อยน่ะตัด อั่น ดอกไม้ ดอกไม้มันก็ยังมีบานอยู่นำต้นเนาะค่ะเนาะ ดอกไม้เป็นต้นไม้ใหญ่เด้อค่ะ แต่ว่าดอกก็เพิ่น เพิ่นสิบ่บานอีกแล้ว เพราะมัน มันก็เริ่มหุบลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าดอกที่เพิ่นบานมันก็ร่วงไป ที่ว่าดอกที่อ่อนๆเพิ่นก็บ่ออกซั้นค่ะ ก็คือบ่ บ่เปิด เอื้อยก็น่ะตัดแล้วก็เอื้อยก็น่ะเอาไปลงขยะสีเขียว ก็สิเฮ็ดอยู่หมดมื้ออยู่ล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นอากาศดีอยู่ เอื้อยก็น่ะอยู่ข้างนอก กอไม้ก็ทางหลังเอื้อยนี่ก็เริ่มน่ะออกเป็นสี อั่น เบอร์กับ เบอร์กับ อั่น เป็นสีเหลืองแล้วเนาะค่ะเนาะ ดอกกุหลาบก็บ่ได้บานแล้วค่ะ เพราะว่าออกจูมแล้วก็ลางเทื่อเพิ่นก็สิบ่เปิดก็ได้ เอื้อยก็น่ะตัดเพิ่นออกลง ตามอันสไตล์เอื้อยค่ะ ก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ไปกระจุกกระจิก คลิปลงอันที่เอื้อยไปล่องเรืออันสี่เดือนก็เอื้อยก็มื้อหนึ่งเอื้อยบ่ได้ลงดอกค่ะ เอื้อยน่ะหยุดไว้ซะก่อน เพราะเอื้อยลงไปเยอะค่ะ ลงไปเยอะนี่ก็บ่แม่นว่าคนน่ะเบิ่งเหือเดะค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องคลิปเนาะค่ะเนาะ เพราะเราบ่แม่นคนดังว่างั้นน่ะปะ ก็มีเพื่อนๆมาทักกันนิดๆหน่อยๆค่ะ ตามอันสไตล์อันแม่บ้านเนาะ ลางคนลางแม่บ้านมันก็ไปเร็วเนาะค่ะเนาะ ไปอัน ไปเร็วว่างั้นเถอะไป ไปเป็นสไตล์อันเอ็ดทุกล็อกก็คนเข้ามาติดตามเข้าไปเบิ่งเยอะเนาะค่ะเนาะ ก็ไปเร็วก็ผ่านเร็วก็ดีใจนำค่ะ อันนี้ก็บ่เว้ากัน เพราะว่ามันเป็นอันลางคนก็เฮ็ดงานอดิเรกเนาะค่ะเนาะ มันเป็นความพอใจ ลางคนก็ทำเป็นอาชีพ เราก็บ่ว่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแต่ละคนก็หาจุดที่ว่าตัวเองต้องการ แล้วก็ชอบที่จะทำแม่นบ่คะ ก็ถ้าว่ามาเร็วไปเร็วผ่านเร็วก็เราก็ไปอีกนำอันอีกอีกสเต็ปหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อีกขั้นหนึ่งแม่นบ่คะ ถ้าว่าเฮ็ดแล้วยังบ่ผ่านก็บ่ต้องท้อแท้เด้อค่ะเด้อ เพิ่นก็ได้มันแฮ่งไปเด้อค่ะ ไปตามวิถีอันของสังคมโลกมีเดียค่ะ มีขึ้นมีลงมีอันอาจัดขอเสื้อก่อนไหมคะ มีขึ้นมีลงเนาะค่ะเนาะ มีไปเร็วมาเร็วคือเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ ไปเร็วหลายก็ต้องระวังตัวเองเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าถ้าเร็วไปแล้วก็บ่อันบ่ละเอียดกับตัวเองก็ก็เป็นดาบสองคมเนาะค่ะเนาะ ก็ถ้าว่าไปช้าแล้วขึ้นเร็วแล้วก็อยู่มาตรฐานก็มันก็แล้วแต่ระบบของอันที่ว่าอันคนทำเพิ่นต้องการแม่นบ่ค่ะ ก็บ่ว่ากันค่ะ ก็ถ้าอยากทักก็เข้ามาทักค่ะ ถ้าบ่ทักก็เอื้อยก็บ่เว้าค่ะ เอื้อยก็หลงเพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะหลงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้สิทธิ์เราแม่นบ่ค่ะ ทางพี่ YouTube ให้สิทธิ์แม่นบ่คะ เต็มที่ถ้าเราบ่เฮ็ดผิดเพิ่นก็บ่บ่ปรับก็บ่ปรับเราว่างั้นเถอะปะ บ่มาติเตียนเราถ้าเราเฮ็ดธรรมชาติของเราไปที่ว่าเออทำแล้วสบายใจเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็ทำไปก็ก็เป็นอีกอันสเต็ปหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าจ้าวเข้าแม่นเฮอมันผ่านแล้วมันได้เงินอันเตอก็อันนั้นก็จ้าวแล้วค่ะ จ้าวๆๆเข้ายาวๆโลดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากันเด้อค่ะ ก็ถ้าว่าผ่านมาเห็นกันก็ทักทาย ถ้าบ่ทักทายก็เอื้อยว่าบ่มีเผอเว้าเผอดอกค่ะ เดี๋ยวนี้มันมันเป็นอีกระบบหนึ่งแล้ว สมัยก่อนๆเมื่อหลายปีก่อนๆเนาะค่ะเนาะ ถ้าว่าทำนี่ก็ต้องถ้าเข้าไปทักกันก็ต้องไปทักกันตอบเนาะค่ะเนาะ ถ้าบ่ทักก็มีการอันงอนกันว่างั้นเถอะปะ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเอื้อยว่าเดี๋ยวนี้มันสิบ่เป็นเนาะค่ะระบบหั้น เพราะว่ามันคนเฮ็ดหลาย คนเอ็ดเยอะเนาะค่ะ YouTube คนเอ็ดเยอะแล้วก็ถ้าว่าคือตามใจคนทำตามใจคนดูเนาะค่ะเนาะถ้าเข้ามาทักแล้วก็ถ้าเพิ่นชอบเพิ่นก็ทักแม่นบ่คะถ้าเพิ่นบ่ชอบเพิ่นก็กดหนีก็บ่ได้บ่มีสิทธิ์ไปว่ากันเนาะค่ะเนาะเอื้อยก็เลยบอกว่าอันนานาจิตตังเลยนะคะเด้อทำแบบที่ว่าเราชอบชอบเผอก็ไปเบิ่งบ่ชอบเผอก็บ่เบิ่งค่ะเว้าแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะผ่านไปก็ถ้าว่าวันดีคืนดีนิ้วมือเราไปแตะกับมันก็ลั่นของมันเองแม่นบ่ค่ะ <laughs> ถ้าบ่ไปกดทิ่มเด้อค่ะ <laughs> เอื้อยนี่ก็มีบางช่วงค่ะลางเทื่อว่าอ้าวมันคือหลายแท้เนี่ยย้านย้านเครื่องหนักเรื่องของเรื่องตอนที่ว่าอันมีอยู่ช่วงหนึ่งเด้อค่ะเป็น สองสาม เทื่อเอื้อยหั้นมานั่งเบิ่งนั่งไปนั่งมาอ้าวเครื่องมันหนักสิก็ไปเอามือนิ้วมือเอาพันนิ้วมือพันเร็วกว่าอันความคิดเด้อค่ะไปจิ้มเพราะว่าเหี้ยไปหมดซะก็มีบัดนี้เราน่ะแก้คืนพันเข้าไปหาไล่ขั้นตอนเนาะค่ะเนาะก็เลยเซาก็เลยปล่อยให้ไปเลยตามเลยค่ะอาจสิมีบ้างอันเป็นบางอันเพื่อนๆเป็นบางกลุ่มบางอันคนที่ว่าเอื้อยบ่ได้เข้าไปทักหรือเอื้อยก็ต้องขอโทษเด้อค่ะเด้อเพราะว่าลางเทื่อมันเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็เอื้อยเพิ่นยินแบบสบายๆซี้ค่ะยินแบบว่าเราก็ได้มีแต่เหลือเอ็ดเนาะค่ะเนาะเป็นจุดที่ว่าเราได้มาคลายเครียดเนาะค่ะเนาะคลายเครียดว่าเข้าไปเบิ่งนำอันผู้หั้นผู้นี้แด่ก็เพิ่นก็เบิ่งเราแด่เราเบิ่งเพิ่นแด่เพิ่นบ่เบิ่งก็บ่เป็นเตอเนาะเราไปเบิ่งเพิ่นก็ยังดีแม่นบ่ค่ะอันนี้มันเป็นอันความคิดของเอื้อยดอกค่ะเอื้อยก็เว้าแบบเล่นๆเด้อค่ะเด้อแต่ว่าที่จริงก็ถ้าเข้าไปทักทายกันก็ตอบกันม่วนๆนะค่ะเด้ออย่าไปตอบกันอันอย่าไปตอบกันอันบ่เป็นตาตอบก็อย่าไปตอบเด้อค่ะมันก็อีโตนกันเนาะค่ะเนาะลางคนก็โดนปิดช่องไปเพราะว่าเพื่อนไปตอบอันสุ่มสี่สุ่มห้าก็มีเด้อค่ะก็ถ้าว่าด้วยความบ่รู้เห็นนี่ก็ด้วยความบ่บ่รู้นี่ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าเรารู้แล้วเรายังไปทำให้อันคนอื่นเพิ่นเดือดร้อนนี่ก็เอื้อยว่าบ่สมควรทำแม่นบ่คะก็ไปเบิ่งกันดีๆค่ะอันถ้าว่าเราบ่ชอบเราก็กดออกไปเนาะค่ะเนาะเลื่อนออกไปเอื้อยว่าเอื้อยว่ามันเป็นแบบนี้ซะดีกว่าค่ะเพราะว่ามันจั่งอยู่กันยาวๆนานๆเนาะค่ะเนาะนานๆนี่ก็จนว่าอันจนขี้คร้านเอ็ดคลิปลงว่างั้นเถอะปะอันนี้ก็หาเรื่องมาคุยเด้อค่ะเพราะว่ากินกาแฟยังบ่ได้หมดเด้เอื้อยก็เลยอันหยุดไว้ก่อนสักมื้อสองมื้อพู้นล่ะค่ะเอื้อยจั่งน่ะลงอีกที่ว่าคลิปเอื้อยไปล่องเรือเพราะว่ามันเหลือมันหลายค่ะมันหลายแล้วก็น่ะบ่ลงมันขี้ดายเนาะค่ะเนาะน่ะบ่ลงคลิปมันขี้ดายเอาไปทิ่มไว้นำหม้องที่ว่าอัน memory ของเรามันมันก็นอนแอ้งแม้งอยู่แม่นบ่ค่ะมันก็บ่มีแต่เกิดขึ้นเด้อค่ะที่เอื้อยลงนี่ก็บ่แม่นคนลางคนมันก็ลางคนก็หนึ่งคนค่ะเข้ามาเบิ่งคลิปเพราะว่าเอื้อยลงหลายเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆก็อาจสิบอกว่าโอ้อีนายอันนี้เราลงแต่เลยแท้นี่นะคะก็เรื่องของเรื่องก็คือท่านน่ะเก็บไว้พันเก็บไว้ซื่อๆเนาะค่ะเนาะมันบ่ได้เบิ่งเด้อค่ะอันนี้เพิ่นให้โอกาสอัน ถ่ายทอดสื่อ สื่อสารเนาะค่ะเนาะ ออกไปก็ถ้าว่าคนสนใจเก็บเข้ามา อันผ่านเข้ามาแวบๆแวมๆอ้านาเอ้ยตุ๊กตานี่นะนี่เบิ่งกดให้เราได้เพราะเพราะมันส่วนมากเอ้ยสิเป็นคลิปสั้นๆดอกค่ะเอ้ยบ่ได้ค่อยเฮ็ดคลิปยาว เป็นคลิปสั้น ถ้าว่ายาวก็บ่แม่นว่ายาวบ่ได้ถึงกับว่ายาวเยอะแยะเนาะค่ะยาวก็อย่างมากก็สิบกว่านาทีเนาะก็แต่ว่ามันสิบ่ถึงก็มีเว้นแต่คลิปเป็นบางคลิปที่ว่าเอยว่าเอยเอยมักอันที่ว่าช่วงหรือมันธรรมชาติงามเอยบ่ได้กดสินะก็เอยถ่ายไปเรื่อยๆก็มันก็อาจสิยาวได้ค่ะแต่ว่าก็บ่เป็นเตอค่ะถ้าว่าลงแล้วบ่มีคนนั้นเข้าทักก็เอยก็บ่ได้เว้าแต่บางคลิปก็มีคนเบิ่งหลายเนาะค่ะเพราะว่าการตั้งชื่อคลิปการใช้คำเนาะเอยว่าเนาะบางคลิปก็บ่มีคนเบิ่งเลยก็มีค่ะก็คิดอยากหัวอยู่ลางเทื่อหั้นเออลางเทื่อว่าใช้คำแปลกๆเนาะค่ะภาษาพื้นบ้านเรามันคนมาเข้ามาเบิ่งอยู่นี่ค่ะเข้ามากดจึ๊บเข้าไปว่าเออเอ้าก็ยังได้มีคนสองคนเบิ่งให้เราแด่ซี้นี่นะลางคลิปก็บ่มีเตอก็บ่ว่ากันค่ะเอยว่าบ่ว่ากันทั้งสิ้นคลิปกินกาแฟคลิปนี้ก็ดีบ่ดีก็ว่าไปก็ลงลงลงแล้วก็อันมีมีมีมาทักอยู่เนาะค่ะเนาะบ่ทักแล้วก็บ่ว่ากันค่ะก็คือว่าไม่ว่ากันเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็พาก็กินกาแฟแล้วก็เล่าให้ฟังนิดๆหน่อยๆค่ะเล่าให้ฟังว่าเรื่องการทำคลิปเนาะค่ะถ่ายคลิปคลิปไปถ่ายอันไปล่องเรือสี่เดือนค่ะเอยก็มีประสบการณ์อันสี่เดือนก็คือประสบการณ์ที่ว่าเราอยู่นำเรือสองคนกับแฟนเนาะค่ะเนาะก็บ่แม่นว่าไปนั่งซื่อๆอยู่เด้อค่ะเอยก็ทำงานทำงานเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ช่วยกันเนาะค่ะเนาะเพราะไปนำกันก็ต้องช่วยกันเนาะค่ะช่วยกันเบิ่งทางเนาะค่ะช่วยกันอันดูแลเนาะค่ะเนาะก็บอันเรือคือบ้านบ้านคือเรือแม่นบ่คะแต่ว่าล่องไปตามน้ำแล้วก็ตามแม่น้ำที่ว่าเราบ่เคยอันล่องเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราไปต่างประเทศเนาะโอ๊ยไปฝรั่งเศสทางเหนือเหนือจดจดใต้เนาะค่ะแล้วก็อ้อมมาโอ๊ยไปเยอะเลยค่ะเห็นเยอะเห็นเยอะเข้าเขื่อนมาได้เจ็ดร้อยยี่สิบสามเขื่อนเฉพาะเข้าเขื่อนกันน้ำเด้อค่ะอันที่ว่าอันนับอันได้เจ็ดร้อยยี่สิบสามเขื่อนเนาะค่ะเนาะแต่ละเขื่อนก็ต่างกันบางทีอาจสิคล้ายๆกันแต่ว่าบ่คล้ายค่ะเพราะว่ามันอยู่คนละที่ถึงคลิปเอยถึงได้ถ่ายเยอะนะคะแต่ว่ามีประสบการณ์ได้เห็นค่ะก็ภูมิใจได้ไปเห็นอันเขื่อนลางอันก็เขื่อนตรงเขื่อนเป็นแบบอันกะละมังก็มีเนาะค่ะเนาะเป็นอันวงกลมมีหมดค่ะก็แล้วแต่ที่ว่าเพิ่นสร้างอยู่นำช่วงเวลาเลยเนาะค่ะเนาะลอดใต้อุโมงค์สมัยนโปเลียนค่ะเอยก็ไปมาแล้วก็เป็นความภูมิใจค่ะที่เข้าไปในจุดนั้นก็บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้อค่ะเพราะสร้างมาตั้งแต่สมัยเท่าเหลอเนาะค่ะเนาะสมัยนโปเลียนก็มันย้อนยุคไปหลายยุคแล้วเนาะค่ะก็สมัยรุ่งเรืองของฝรั่งเศสเนาะค่ะเนาะเมืองเพิ่นรุ่งเรืองก็สวยงามค่ะสวยงามอีหลีก็ ธรรมชาติก็งามค่ะ สวย ธรรมชาติก็ยังคงไว้เนาะค่ะเนาะ การคมนาคมขนส่งทางน้ำก็ทำสุดยอดค่ะ เขื่อนแล้วก็มีแต่ที่ว่าที่ว่าประสบการณ์เยอะแยะเนาะค่ะเนาะ อันสิ่งก่อสร้างตึกราบ้านช่องเนาะค่ะเนาะ พลเมืองพันอยู่นอกเมืองในเมืองเนาะค่ะเนาะ ปารีสเนี่ยเอื้อยก็ไปอันจอดเรืออยู่ใต้อันอันนั้นได้ข้างๆเลยค่ะ ก็ถือว่าโชคดีค่ะ <laughs> ก็ก็โชคดีแล้วก็มันก็เข้าไปในเมืองเนาะค่ะ มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ปารีสก็ลางคนก็ใฝ่ฝันอยากมาแม่นบ่คะก็มีทั้งบวกและทั้งลบเด้อค่ะ ถ้าว่าไปมาแล้วบ่มีงานทำก็อยู่ยากแม่นบ่คะถ้าว่ามีงานทำมีที่อยู่อาศัยมีแต่ก็อยู่สบายเนาะค่ะ เพราะมันเป็นเมืองหลวงเนาะค่ะเนาะ เมืองมันใหญ่ ตึกราบ้านช่องก็เผลอบ่รู้จักเผลอเนาะค่ะ มันเยอะ มันเยอะ มันเยอะมากๆท่องอันนักท่องเที่ยวก็เยอะ สถาปัตยกรรมในเมืองเพิ่นก็เยอะเนาะค่ะ แล้วแต่เราจะอยู่จุดเหลือเนาะค่ะเนาะ ก็เอื้อยก็ผ่านมาเยอะค่ะ เข้าไปเบิ่งก็ก็เป็นประสบการณ์นำชีวิตค่ะ ก็ที่ว่าสิบ่ลืมเนาะค่ะเนาะ เพราะเราไปล่องเรือแบบนี้มันต้องใช้เวลาเนาะค่ะเนาะ สี่เดือนนี่ก็ถือว่าน้อยเด้อค่ะ ปกติมันสิถ้าเอื้อยกลับมาก่อนเดือนหนึ่ง เพราะว่าน้ำน้ำนำแม่น้ำพันอันตื้นเขินค่ะ พันบ่ล่องต่อ บางที่เพิ่นก็ปิด ก็เลยต้องกลับค่ะ เพราะมันอันตราย ย้านเรือมันเง่งเนาะค่ะเนาะ เรือเง่งคว่ำแล้วก็กลางแม่น้ำใหญ่เพิ่นอันมันก็บ่อันบ่ปลอดภัยว่างั้นเถอะก็เลยออกมา ดีค่ะ ออกมาได้บ่กี่มื้อเพิ่นก็ปิด ปิดหมดเลยทางที่เอื้อยออกมา แล้วก็กลับมาเนเธอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ กลับมาเนเธอร์แลนด์ก็มาเป็นช่วงฝนตกลงค่ะ น้ำมันก็เลยอันขึ้น อยู่นำเนเธอร์แลนด์นี่ก็เขื่อนบางเขื่อนเพิ่นก็บ่ได้เข้าเด้อค่ะ เพราะน้ำเขิน จนมาน้ำมันมีฝนตกแล้วก็เลยน้ำมาขึ้นเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยอันเปิดเขื่อนให้ล่องเรือค่ะ ก็บ่แม่นว่าไปล่องทุทีปเด้อค่ะบ่ได้เด้อค่ะ อันตรายค่ะบ่แม่นว่าเห็นมีเรือเลิศๆจ้าวเข้าจ้าวเข้าเอาแล้วมีน้ำแล้วขี่ไปบ่ได้เด้อค่ะ ก็คือคล้ายๆทางอันขับรถเนาะค่ะเนาะ เรือเพิ่นก็มีหม้องให้ล่องอยู่ค่ะ อันเป็นช่องให้ล่องอยู่ไปล่องซี้ซั้วก็ถ้าว่ามันไปโดนโขดหินหรือไปโดนอันที่ว่าหม้องน้ำเขินเนาะค่ะเนาะ เรือเรามันลึกก็อันตรายค่ะ ขนาดที่เอื้อยล่องเรือมาเรือพี่นาดีนี่ก็ล่องพ่อแฟนเอื้อยเพิ่นก็เพิ่นก็เก่งค่ะต้องชมเพิ่นเพิ่นก็พาล่องตามที่เพิ่นล่องก็ยังไปโดนขูดอันขูดหินเนาะค่ะเนาะค้างเพราะว่าทางล่องเนาะค่ะเนาะทางล่องเรือมันก็มีโขดหินแม่นบ่คะก็ยังไปอันโดนหน่อยหนึ่งค่ะ แต่ว่าก็ปลอดภัยบ่ได้มีเตอเกิดขึ้นก็เรือพี่นาดีก็เอาขึ้นมาเบิ่งเด้อค่ะ เพิ่นก็ย้านมันรั่วมันเตอบ่มีรั่วค่ะ ก็ ที่ว่ามันก็ อั่น โดนโขดหินแล้วมันก็บุ๋มเข้าไปหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็เป็นเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็ต้องเช็กค่ะ เพราะว่าย้านถ้าว่าไปลงหน้าน้ำอีก เพิ่น ถ้าเราบ่เช็กก็เราบ่รู้ว่ามันน่ะเป็นสิเลอเนาะค่ะเนาะ ก็ถึงว่าถ้าเตือนกันเด้อค่ะเด้อ ถ้าผู้ ผู้เรือมีเรือไปล่องเรือก็อย่าไปซี้ซั้วเด้อค่ะ ยิ่งไปต่างประเทศเราบ่เคย อั่น หน้าน้ำมันคนละอย่างเนาะค่ะเนาะ ถ้าอย่างบ้านเรานี่ เออ ถ้าว่าไปมัน เราเคยชินนี่ก็ว่ากันไปอีกแบบ แต่อยู่ทางนี้ก็ล่องไปตามทางที่เพิ่นได้ล่องค่ะ ไปออกซี้ซั้วก็ ถ้าเรือลึกก็ โอ๊ย ติดลึกติดอยู่นำกลางแม่น้ำเลยค่ะ ออกยากอีก ก็อันตรายค่ะ ก็ถือว่า อั่น ก็ต้องทำตามกฎเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่เอื้อยก็เลยกลับมาก่อนอีก อั่น เธอเอื้อยกลับมาก่อนนี่ประมาณเดือนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ก็สี่อาทิตย์ ก็ดีคือกันค่ะ ก็ถือว่ามันเป็นช่วงกลับมาแล้วก็ กลับมาแล้วเพิ่นก็ อั่น มาฝนตกลงแล้วก็ทาง อั่น ก็หลายมื้อเด้อค่ะ เพิ่นจั่งเปิดให้ล่องเรือใหม่อีกอะ แต่ว่ามันเข้าหน้าหนาวก็ ก็พอดีเหมาะแล้วค่ะ ก็บ่ได้ ก็เอาเรือพี่นาดีออกมาเบิ่งหั้นเบิ่งนี้แล้วก็ มื้ออื่นนี้เพิ่นสิเอา อั่น เอาลงน้ำค่ะ เมื่อวานนี้เอื้อยก็ไปกับแฟนเอื้อยหมดมื้อ มื้ออื่นนี้เพิ่นสิเอา อั่น เรือพี่นาดีลงน้ำแล้วก็ไปจอดหม้องที่เพิ่นจอดไว้น่ะค่ะ แล้วก็เอื้อยก็ไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ อั่น ปรับปรุงเนาะค่ะ อั่น ผ้าม่งผ้าม่านเอื้อยก็เอาออกมาแล้วก็เอามาซักเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็ไปแขวนคืนไว้แล้วก็พู้นล่ะค่ะ ปีหน้าก็ต้อง อั่น ล่องใหม่ ก็เว้นแต่ว่าแฟนเอื้อยน่ะไปล่องเกอเกอนำอ่าว อั่น เกอเกอที่ว่าเพิ่นจอดน่ะค่ะ มันมีอ่าว อั่น แอ่งน้ำใหญ่สองแอ่งค่ะ ก็บางทีก็ถ้าอากาศดีก็เอาเพิ่นไปล่อง ถ้าเพิ่น ถ้าว่าบ่อันนั้นก็จอดเพิ่นไว้ตลอดว่างั้นเถอะไป แต่ว่าก็ต้องไปทำความสะอาดก่อนค่ะ งานเอื้อยก็เยอะอยู่เดะค่ะ ที่ว่ามาเอา อั่น อั่น เอาเรือลงน้ำนี่ก็ ก็เอื้อยก็ไปทำแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามันยังทำบ่หมดเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอาเรือขึ้นก่อน เพราะว่าเพิ่นเอาขึ้นมาเป็นช่วงๆนี่ค่ะ ก็ต้องทำตามที่เพิ่น อั่น ทางที่ อั่น ท่าเรือเพิ่นบอกเนาะค่ะเนาะ ก็มื้ออื่นก็จั่งเอาลงก็จั่งว่ากันอีกทีว่างั้นเถอะ อันนี้เอื้อยแฮ่งเล่าให้ฟังค่ะ คุยให้ฟัง กาแฟก็หมดถ้วยแล้วค่ะ กาแฟหมดถ้วยก็คุยให้ฟังก็ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อาจจะมีบ้าง อั่น ดื่มกาแฟไปนำแล้วก็คุยว่า เออ ประสบการณ์พ้อแต่แด่อยู่นำเขื่อนอันแต่ซี้หั้นซี้นี้น่ะค่ะ มันก็หลายอย่างค่ะ อั่น แต่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ว่าสมบูรณ์แบบเอื้อยว่า แล้วก็ครั้งเดียวก็ถือว่าคุ้มเนาะค่ะเนาะ เว้นแต่เราน่ะไปทางอื่นว่างั้นเถอะว่า แต่ว่าฝรั่งเศสนี่ก็ เอื้อยว่าเอื้อยก็เห็นเยอะนะคะ เยอะมากๆ แล้วก็ทั้งสิ่งสวยงามเนาะค่ะ สิ่งเจริญหูเจริญตา ย้อนยุค ยุคใหม่เนาะค่ะเนาะ ทุกอย่าง ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะค่ะเนาะ ก็เล่าสู่กันฟังค่ะ ถ้าผู้เหลือเข้ามาทักเอื้อยก็ฟังจนจบก็ได้ ได้ฟังนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ ได้คุยว่า เออ เราคุยเตือให้ฟังแด่ซี้ค่ะ อะ มันน่ะยาวโพดเนาะก็จัก อะ ยี่สิบกว่านาทีแล้วเด้อค่ะ ขนาดว่า อั่น บ่ยาวก็ยัง คุยกันเนาะค่ะเนาะก็บ่ติดอกคุยคุยกันก็ม่วนเนาะค่ะเนาะอะบัดนี้ก็เฮอทุกบ้านเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆทุกบ้านทุกคน ให้โชคดีทุกท่านเลยเด้อค่ะเด้อพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ